สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไอเราจะมา แต่งหน้าด้วยของเล่น ก็คือไอลานะคะจะไม่ได้แต่งจริงๆก็คือจะแต่งเล่นๆโอเคเราไปเริ่มกันเลย นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ของเราอันนี้ไอลาเพิ่งไปซื้อใหม่ <coughs> ไม่สบาย อันนี้เพิ่งไปซื้อใหม่ค่ะ ของใหม่ มีที่ให้ลองสีด้วย นี่นะคะเขาก็จะมีคำอธิบายมาให้นะคะว่าต้องเล่นยังไง <coughs> นี่อุปกรณ์แต่งหน้าของเราว้าย ซื้อมายังไม่ถึง1วัน <coughs> อันนี้ก็จะเป็นของใหม่เหมือนกันนะคะ จะเป็นสีให้เทียบนะว่า เราต้องการสีแบบไหนต้องแต่งแบบไหนนะ ถ้าสมมติเราอยากได้สีนี้มันก็จะมีหลายสีในรูปหนึ่งสมมติเราอยากได้สีแดงนี้สีส้มๆนิดนึงแล้วก็จะมีวิธีบอกด้านหลังนะคะว่าต้องแต่งยังไงเนาะสีนี้ <coughs> ส่วนอันนี้นะคะอันนี้ไอลาซื้อมาอันนี้ไอลาซื้อมาในราคา120 บาทอันนี้ไอลาซื้อมา360 บาทนะคะเพราะว่ามันมีเยอะ โอ้ยเสียงแหบ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นของเก่านะคะ จะเป็น ที่เขียนอายไลเนอร์ <coughs> ซื้อมา2อันนะคะ
เขาตอบกันมาหรือยังอะ
เพราะว่าเผื่อมันหมด
ฮะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ
เขาตอบกันมาหรือยัง
ยัง
เนาะ
เธอเป็นอะไรอ่ะไม่เห็นถามบ่อยจังปกติเธอไม่สนใจนะเอออยากรู้จริงๆอันเนี้ยตอบ
ไม่ว่าจะเป็นคนพวก ที่ปัดแก้มจะเป็นอะไรต่างๆค่ะ
จะได้เคลียร์ค่าใช้จ่ายแค่นั้นเอง
ไม่ต้องมา เออก็พูดให้ชัดเลย
Sorry ค่ะทุกคนพอดีพ่อแม่คุยกัน sorry
ปกติเธอไม่ได้จู้จี้ขนาดนี้ฉันก็เลยงง มีอะไรก็พูด
ถ้าจะได้เราจะมาลองพื้นก่อนนะคะ ไหน จะ เตรียม แป๊บนึงนะคะทุกคนขอเดี๋ยวมานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอ๊ะ มาแล้ว อันนี้จะเป็นที่กรีดอะไรนะเอ้ย <laughs> พูดผิดอันนี้นะคะจะเป็น ที่รองพื้นเนาะแล้วก็ <coughs> จะเป็นที่เอาไว้ทำแบบนี้แล้วเวลาเรากรีดอะไรเนอร์ก็นี่ลองก็ครีมมันจะได้ สวยนะคะมันจะได้ตกตรง มาเรามาเริ่มรองพื้นก่อน ให้มีคนมีสีมาให้ไหมอ๋อ พอแล้วอย่ากด <coughs> เฮ้ยไอ้นาลืม เช็ดหน้าออกก่อนนะ เราต้องทาครีมกันแดดก่อน ที่เราแต่งหน้าเราจะไปข้างนอก ในวงเล็บแต่งเล่น ก็มา เราจะต้องทาครีมกันแดดก่อน ครีมกันแดด มันก็จะเป็นครีมกันแดด ทาตัวได้ แม่หนูขอทาโลชั่นได้ไหม <coughs> เปิดให้หน่อยจ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ ขั้นตอนแรกก็จะมาทาครีมกันแดดก่อนไม่ทาหน้าไม่ได้เดี๋ยว หมดอียัง หมดหรือยังอ่ะ อุ้ย มันหมดหรือยังเนี่ยแม่
ไม่หมด
หรือว่าฉันบีบไม่ออก บีบให้หน่อย ใส่มือ อุ้ย ว้าย <coughs> โลชั่นนี้ทาน้ำไม่ได้นะคะทุกคน แฮ่พูดเล่นมาคือครีมกันแดด
แบ่งให้แม่ไหม ถ้าต้องสอน
ครีมกันแดด ทาลงไปเลย โอเค ก็ทาขาด้วยอุ้ยฝั่งนี้ไม่ได้ทาเลย เอาแล้ว ทาฝั่งนี้กัน มันจะได้เท่าๆกัน ก็ ผิวก็จะเงา หมดแล้วอ่ะทาขาไป ฉันจะไปซื้อไป นะ บีบให้เพิ่มอีกหนึ่งได้ไหม
อู้ลูกวันนั้นใช่ไหมที่จักรยานล้มใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวแม่ทายาให้นะ อ่ะตรงไหน ตรงนี้ด้วย
เท้า
เท้าเหรอลูก
ไม่ขา ผิด ไปแล้ว
เอาแม่ทายาให้
เอา สักครู่นะ
เอา
โอ้ย ถูได้ไหม
ไม่จะทำเอาข้างนั้นด้วยลูกข้างนั้นก็เฉียว
ตรงไหน
ข้างนั้นอะแม่เห็นอยู่
ไม่
ที่เดียวกันนี่แหละ
แค่นี้ มาจะมาเริ่มแต่งกันเลยนะคะทาคลิปเด็ด วืนอันนี้นะคะแค่บีบนี้มันก็จะออกได้ แค่เราแค่เติมเฉยๆมันก็จะถ้ามันหมดนี้มันก็จะออกให้ <coughs> ทาลงไปเลย จะลงไปเลย หมดเร็วจัง บีบออกไปเยอะๆ ใช้มือ ที่ปัดก็มีให้นะทำไมไม่ใช้เนี่ย รอแป๊บ แม่หยิบการ์ดนั้นให้หน่อย ทำเองก็ได้ โอเค จะเป็น ที่ปาก ลองไหม จะลองสองชั้น ต่อไปนะคะเราจะทำการ
แล้วแม่จะนั่งตรงไหนคะ
ทำไมเหรอ
ค่ะ
นั่งนี่ได้ไหมล่ะแค่นิดเดียว
โอ้แม่ปวดหลัง ขอนอนหน่อยนะคะโอ๊ยปิดเลย
ค่ะ ต่อไปเราจะมาปัดแก้มให้สีชมพู เอาสีนี้ไหม สีนี้ เอ๊ะ เอาสีนี้แล้วก็ ใช้สองสีนี้ด้วยกัน จะลอง <coughs> นี่นะ อ๋อ นี่ ตรงนี้นะคะเขาจะให้เป็นที่รองสี เปิดก็ช่าง ลองเกลี่ย อุ้ยสีสวยอยู่นะ เราสองอันนี้แหละ เราจะใช้สีนี้ก่อน ว้าย เราจะลองใช้สีนี้ก่อนแล้วก็ ลองใช้สีนี้ด้วย อันนี้ไม่ค่อยสวยต้องเอาสีนี้ก่อนแล้วก็ค่อยสี มา จะขีดแค่นี้ก็จะขีดใส่ในนี้ โปะปื้อ อีกข้าง ขีดอันนี้หนึ่งอัน ก็ใส่ในนี้จ้ะ เสียงที่ดังนิ่งนะคะมาจากคุณแม่ ปุ๊บปุ๊บ ตามด้วยสีนี้ สีนี้เราจะเขียนในนี้นะคะ เราจะไม่ขีดใส่ในนี้หรอก ว้ายไล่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 
อืมถูเบาๆนะ
ทำไม
มันไม่ใช่ฟองน้ำแล้วฟองน้ำเยอะแยะที่แม่ซื้อให้อยู่ไหน
ไม่รู้ นี่นะคะมันก็จะละมุน ขอเติมสีนี้นิดนึง แบบฟ้าออกมีนิดนึง อ่อนๆ เก็บอันนี้ก่อน โอเคมา อันนี้เราจะไม่ใส่หน้าใส่ตรงนี้ อ่อนๆอ่ะลองนี่ก่อน อุ้ยสีสวยงามเกี่ยวอุ้ยสวย เอาเลย แปะ จะโปะลงไปตรงข้างบนนี้ มันก็จะเลอะไปด้วยเนี่ยไง เสร็จแล้ว
ให้นวดให้นวดให้ไหม
ฮะ
ที่หลังถ้าไม่ให้เขาไอ้นี่ก็ไม่ต้องให้ไอ้นี่
ต่อไป
อะไร
ไม่ต้องให้ออกเงินซื้อก่อน ไม่สบายใจ
ขอเขียนคิ้วก่อน
เห็นเธอไม่เคยไปไหน
เขียนคิ้ว
ที่หลังก็บอกว่าไม่ต้อง
อันนี้นะคะเขาบอกว่ามันเป็นสีน้ำตาล
ซื้อก่อน
แต่ว่า
เขาแค่คิดคำนวณเฉยๆว่ามันจะเหลือตังอะไร
แพ็กเกจมันแค่เป็นสี แดง
ไม่เธอ
ยังไง
เฉยๆแต่มันคือสีน้ำตาล
ถามหลายรอบแล้วไง เธอไม่รู้ตัวหรอกเมธ
เข้มๆนะ
ทุกครั้งที่อะไรเธอก็ไม่เคยรู้ตัว
ว้าย เขียนคิ้ว
ก็แค่บอกไว้ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
พืด
มีอะไรก็บอกไม่ใช่ว่ามึงเหมือนเธอนั่นแหละ
พืด
ได้อยู่ด้วยกันสงบสุขสักที ถ้าคิดจะอยู่ก็คือต้องพูดกันทุกเรื่อง
ข้าง เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะที่ไอเราจะทำก็คือจะทำ contour มา นี่จะเป็น contour สีขาว โปะตรงนี้ ปืดหนึ่งว้าว ปืดสอง ปืดสามด้วย ปืดสี่ ปืดห้า ก็ปืดหก เราจะยังไม่เกี่ยว <coughs> สีน้ำตาล <coughs>
เออไอลาลูก
ค่ะ
ไอ้ที่ครูให้ท่องเดือนอะท่องเมื่อไหร่นะ
วันไหนก็ได้
หนูจำได้ยังอะ
เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้
ท่องให้แม่ฟังสิพรุ่งนี้จะได้ไปท่องจะได้เสร็จ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวท่องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูขอถ่ายคลิปให้ก่อน ให้เสร็จก่อนนะ
เดี๋ยวฉันไปนอนแล้วนะ
ก็จะ ก่อตรงนี้นะคะทุกคน
เหนื่อยอ่ะ
โอเค
กินยาแล้วมันดีขึ้นแล้ว
สุดท้ายก็โปะ โปะไม่ใช่โปะโปะเหมือนเดิม
แต่ขี้เกียจนะเดี๋ยว
แค่จะถูๆนิดนึง
ง่วงขี้เกียจ
จะโปะนิดเดียวนะคะ จะถูอย่างเดียว โอเค เราจะหมดใช้มือเลย โอเคเรียบร้อย ต่อไปจะทำสีตรงนี้ เราจะใช้สีอ่อน
ไปนอนเล่นโทรศัพท์ไป
ว้าย อันนี้นะคะจะเป็นสีอ่อนเราจะระบายลงไปข้างใน ระบายแค่ข้างใน เดี๋ยวครับปื้เดียว ปื้เดียวพอ สีเข้ม สีเข้มระบายหมดเลย ตรงที่เหลือที่เราไม่ได้ระบายสีอ่อนก็ระบายสีเข้มมาหมดเลย สุดท้ายค่ะสีปานกลาง สีปานกลางก็เป็นสีนี้ <coughs> โอ๊ย <coughs> สีปานกลางเราจะระบายลงไปตรงนี้ ก็คือระบายทั้งหมด ระบายข้างบน ก็มุมล่างด้วย เกียร์ เกียร์ครั้ง เกียร์แค่นี้ 2-3 รอบพอแล้วก็ ปัดไปนี้ เสร็จแล้ว ต่อไปขอเป็น ทำให้หน้าดูมีเงาขึ้น เทเด ขีดลงไปตรงคอเลยค่ะ อุ้ย อีกสี นี่ สีนี้ ปัด อันนี้ถูๆนะไม่ต้องปัด ไม่ต้องกรีด ถูๆไปเลย อะไรเนอร์ แน่นอน ด้านนี้นะทุกคนแต่มันแค่กลับด้าน
อันนี้มองเหรอ ตาทำไมร้อน
แล้วก็ขีดตามลายเดิม ก็คือเราจะทำสองชั้น
ไม่เป็นไร
แล้วทำสามชั้น ก็一二三四一二三四โอเค จะไปจะ ใช้อันนี้เหมือนเดิม ตามไว้เด้อ ก็ 一二三四 เรียบร้อย ทำให้อายไลเนอร์ดูสีเข้มๆ แล้วก็มีเงาขึ้น
มือร้อนมาก
นั่น
ถ่ายนานเกินไปหรือเปล่าครับ
สุดท้ายลิปสติก ปึ้ง ต้องขจับปากให้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะปัดอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวก็ขอเก็บของก่อนแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะปัดอีกทีหนึ่ง <coughs> เดี๋ยวเราจะปัดอีกทีหนึ่งนะคะ ขอเก็บของก่อน
ส่วนใหญ่จะมีนิดเดียวนะ ไม่ต้องถูออก อม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ปัดอีกที เดี๋ยวจะถูทั้งหน้าเลย ไม่ ปัดกัน ก็จะเป็นมันแห้งแล้วก็จะเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็ขอตัวแล้วนะคะ บ๊ายบาย